สวัสดีค่ะทุกคนนะคะมาอยู่กับปลานะคะ วันนี้ปลาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น beauty tips ละกันก่อนที่เราจะไปงานแต่งเพื่อนของเราในวันนี้นะคะ เป็นงานเช้านะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึงว่าเวลาปลาแต่งหน้าเนี่ยค่ะใช้เครื่องสำอางที่ราคาไม่เกิน สองร้อย บาทนะคะ ไม่เกิน สองร้อย ก็สวยได้นะคะสำหรับสาวๆที่อุ้ยอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าอุ้ยเราอาจจะไม่ได้อยากซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ เราก็สามารถสวยได้เหมือนกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่วนมากแล้วก็คือซื้อมาจากวัตสันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะที่ปาจะใช้อยู่เป็นประจำเป็นแบบคล้ายๆ routine แล้วกัน routine ของ beauty ของปานะคะ ก็คืออันแรกเลยนะคะ ก็คืออันนี้นะจอร์นสันนะคะ ปกติแล้วเราจะทาเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันทุกเช้า ซึ่งถูกดีประหยัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเพียงพอสำหรับปานะ ก่อนอื่นก็คือแต้มลงไปดังจุดของเราแต่ละจุดนะคะ ก็คือมือดิฉันก็คือ ปาดเลยค่ะ เอามือปาดต่างๆ นานานะคะ ปาดไปปาดมาก็คือ เสร็จนะคะ ต่อมาปกติที่ใช้เป็นประจำอีกอันหนึ่งก็คือครีมของการนิเย่นะคะ นี่นะคะ ปกติปาใช้การนิเย่อันนี้ถัดมานะคะ ก็คือเป็น Aqua Jelly นะคะ ซึ่งตอนนี้การนิเย่ออกรุ่นใหม่มาแล้ว เป็นครีมที่ใช้เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วนะคะสำหรับปาสำหรับคนอื่นที่อยากจะใช้ตัวอื่นบำรุงก็ไม่มีปัญหานะคะ ใช้ได้เลยปาก็ทาลงไปแบบนี้นะคะ ที่จริงแล้วอะ การแต่งหน้านะคะ ความชุ่มชื้นก็คือเป็นสิ่งความชุ่มชื้นก็คือเป็นสิ่งสำคัญแรกเลยที่เราควรจะแบบ concern นะคะ ไม่งั้นหน้าเราจะลอกเป็นขุยๆ อันถัดมาปาทาการนิเย่สองตัวนะคะ อันถัดมาคืออันนี้นะคะ เป็นการนิเย่แบบซากุระ White Serum เออ ซึ่งทาแล้วก็คือข้าวหน้าเราก็จะแบบว่าสว่างขึ้นมาเบอร์หนึ่งเลยอะจริงๆแล้วการนิเย่อะสำหรับปาคือดี ใช้แบบใช้แล้วแบบมีผลตอบรับที่ดีมากนะคะสำหรับหน้าตัวเองอะไรเงี้ย หน้าใส ใส่หัวไปหรือเปล่า หน้าใสขึ้นแบบว่า ก็คือเพิ่มมาอีกหนึ่งระดับเลยนะคะ ทาแล้วก็คือปัดๆไปที่คอด้วยนะคะ แต่ว่าการทาครีมใดๆก็คือส่วนที่นุ่มที่สุดคือมือนะคะ เพราะว่าใช้มือตลอด อ่ะอันแรกที่ใช้ตั้งแต่อ้อนแต่ออกมานะคะ ก็คือชีเน่ค่ะปาจะใช้เบอร์สองชีเน่อ่ะมีรองพื้นอยู่ในตัวแล้ว เพราะว่าเราไม่ชอบใช้รองพื้นที่มันรู้สึกแบบเหนอะหนะนะคะ เราก็ทาเลยค่ะ ปาปกติแล้วจะเริ่มทาจากจมูกก่อน แล้วก็แบบใต้ตาแบบช่วงโหนกช่วงโหนกตรงเนี้ยนะคะ ก็ทาอยู่เป็นประจำแต่ก่อนแต่นานมาแล้ว ก็คือเริ่มแบบนี้ตลอดแล้วก็คือทาหน้าผากที่หลัง <laughs> เหมือนเป็นโรคจิตแบบเอ้ยชอบแปะตรงนี้ก่อนก็เลยเออทาอย่างนี้ก็คือไม่มีทิปส์ใดๆทั้งนั้นนะคะ ก็คือทาไปเลยค่ะ อยากทาเอ้ยอย่าลืมทาคอนะทุกคนหน้าเราจะขาวแต่คอเราจะดำไม่ได้นะคะ อย่าลืมทาคอนะคะทุกคน อ่ะทาให้เรียบนะคะ ทาเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดว่าเป็นปกติก็คือแบบนี้แค่ขั้นตอนที่หนึ่งแต่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างเชี่ยวชาญแล้วเราก็จะใช้เวลาอย่างรวดเร็ว เช่นนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ปกติถ้าเกิดเป็น routine แบบ daily ก็คือปัดแก้มทาลิปก็คือจบชีวิตแล้วนะคะ วันนี้ก็คือทำเหมือนเดิม ปัดแก้มอ่ะให้ดูก่อนอันนี้ใช้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อ่ะปกติใช้ที่ปัดแก้มของ โฟร์ ยู ทู นะคะ แต่ โฟร์ ยู ทู อ่ะเปลี่ยนรุ่นของที่ปัดแก้มบ่อยมากเลย อันนี้ก็คือ เอส ไฟว์ นะคะ You Adore Me นะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนรุ่นไปแล้ว คือแต่คือรุ่นนี้ก็คือเหมามาเยอะมาก เพราะว่าชอบ แล้วก็ราคาถูกร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ อ่ะปัดไปจ้ะ ที่ปัดแก้มก็คือของ Miniso นะคะ เก้าสิบเก้า บาท ก็คือใช้แล้วก็แบบขี้เกียจล้างก็คือทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ไปซื้อใหม่นะคะ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้เลือกสีส้มเพราะว่าชุดเป็นสีแดงก็คือแบบส้มๆชมพูชมพูชมพู ยังไม่จบกับสำหรับที่ปัดแก้ม โฟร์ ยู ทู นะคะ เอามาทาตาด้วยจ้า นิ้วค่ะ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ นิ้วมือของเรานะคะ นิ้วชี้ค่ะ ปาดลงไปเลยค่ะ นี่ปาดลงไปเลย ปาดลงไป ปาดลงไปแบบนี้เลยนะ ปาดไปเยอะๆได้เลย คือแนะนำนะสำหรับทาตาควรจะเลือกที่ปัดแก้มที่มี glitter นะคะ จะสะดวกมากเพราะว่าแบบทาแล้วตาแวบๆๆๆมาได้เลยนะคะ แต่ว่างานกลางวันคืออาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ แต่คือมี glitter ก็คือชนะเลิศนะคะ อ่ะทาค่ะ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่เป็นไร อ่ะทาเสร็จแล้วตามันก็จะเหลือบๆส้มๆแล้ว อ่าโอเค ทีนี้ปกติแล้วถ้าเป็น routine คือแค่นี้จบใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้ไปงานแต่งเพื่อนเราก็ต้องพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงอีกเลเวลหนึ่งนะคะ นี่ค่ะดิฉันจะใช้ Maybelline นะคะ Blood Nude นะคะ เป็น palette ตานี่ Maybelline palette ตาราคาประมาณสาม สามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าใช้มาห้าชาติแล้วก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ สังเกตได้ก็คือให้เลือก palette ที่เป็นโทนแบบสีชมพูส้มนิดนึงอะ่ะ แล้วก็มีน้ำตาลเหลือบๆมาหน่อยก็คือรอดนะคะ ใช้ได้ทุกกรณี อันนี้มีที่ปาดมาให้ด้วยแต่คือไม่เคยใช้เลย เมื่อกี้เราเลือกสีส้มไปแล้วใช่ปะนี่เราจะเลือกสีแบบ เห็นป้าใช้บ่อยมากก็คือแหว่งไปแล้วรูนึงนะคะ ก็เป็นแบบน้ำทองทองนิดนึง แล้วก็แบบมีเหลือบๆนิดนึงนะคะอ่ะเอานิ้วนั่นแหละค่ะ ปาดไปปาดไปข้างบนนิดนึงนะ ข้างบนข้างบนตานิดนึงก็คือเหนือสีส้มที่เราทำไป แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าถ้ามันเลอะก็คือไม่เป็นไรค่ะ ช่างมันนะคะ มันก็จะแบบผสมผสม blend กันไปเองนะคะ ก็คือ blend อ่ะทีนี้เพิ่มนิดนึง เพิ่มเพิ่มตรงหางตรงนี้นิดนึงด้วยสีน้ำตาล อันนี้ใช้นิ้วไม่ได้นะนิ้วเราอาจจะใหญ่เกินไปนะคะ ให้ใช้ที่ปาดที่มันให้มานี่แหละ ก็ปาดเพิ่ม เพิ่มตรงปลายนิดนึง สร้างมิติให้ดวงตานะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจแก อ่ะได้แล้วเป็นเก๋แล้วนี่เห็นไหมเป็นเก๋แล้วนะคะอ่ะพอพออย่าอย่าไปเชื่อว่าแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไม่ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบางทีก็คือมันจะล้ำหน้าเพื่อนไปนิดนึงนะคะอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ที่เขียนตาใช้ของ Maybelline เหมือนกันนะคะ Maybelline ทุกๆ item นะคะอันนี้นะคะที่เขียนตาของเรา ร้อย นิดๆไม่เกินร้อยห้าสิบเพราะว่าจำไม่ได้แล้วเขียนตาไปนะคะ เว้ยต้องขอขยับกระจกเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะเพราะว่ามองไม่เห็น เขียนเส้นเล็กๆพอนะ อย่าเขียนเส้นใหญ่เกิน เขียนเสร็จแล้วก็เติมหางด้วยนิดนึงนะคะทุกคน เติมมาแบบ เฮ้ยแต่ก่อนนะเขาฮิตหางเฉียวๆใช่ป่ะทุกวันนี้เราก็คือฮิตหางจุดๆก็คือแบบมีนิดนึงให้ครบตาพออย่าให้เกินไปเยอะนะคะ อ่ะ เขียนตาแล้วตาเราก็จะชัดขึ้นมาเบอร์หนึ่งแล้วเห็นไหม เออ เขียนให้ครบสองข้างนะทุกคนขอเขียนอีกข้างหนึ่งก่อน อ่ะ เขียนตาเสร็จแล้วสองข้างนะคะเรียบร้อย ถ้าเบี้ยวบ้างก็ขอให้รู้ว่ามันคือธรรมชาตินะคะคุณลูกไม่ต้องคิดมากนะคะต่อมานะคะกระพริบตาปิ๊บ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 ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะให้มันแห้งแล้วเราก็จะดัดขนตากันก็คืออันนี้ก็ใช้มาแต่อ้อนแต่ออกเหมือนกันนะคะที่ดัดขนตาของ Oriental Princess ที่ดัดขนตาของ Oriental Princess นะคะใช้มาแต่นมนานนะคะตั้งแต่แบบเพิ่งหัดแต่งหน้าใหม่ๆจนทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะใช้ทนมากทุกคนใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าอันนี้แบบเพิ่งไปซื้อมาใหม่เพราะว่าอันนั้นมันเน่าเกินไปจริงๆก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าเออซื้อใหม่บ้างก็ได้เพราะว่าอันละเจ็ดสิบบาทนะคะนับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนิดนึงนะเพราะว่าตอนเราปัดแล้วมันจะได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค เสร็จต่อมานะคะเราใช้ที่ปัดขนตานะคะของ Maybelline เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม Maybelline อันนี้ก็คือร้อยกว่าบาทเหมือนกันไม่มีอันไหนเกินสองร้อยยกเว้น palette ตานะคะ palette ตาก็คือคุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะอ่ะปัดค่ะทุกคน เวลาปัดอะพยายามปัดแล้วก็ให้มันต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะ แบบอ่ะเบาๆเบาๆอย่าอย่าให้มันหนาแล้วก็เน้นต่อปลายเอานะคะ อ่ะ พอมันเริ่มจะหนาให้หยุดก่อนไปปัดอีกข้าง <laughs> เดี๋ยวมันจะหนาเกินไปนะทุกคนไม่ได้ค่ะ นี่ปัดไปเลยจ้ะทุกคน ต่อหางไปเรื่อยๆต่อหางไปเรื่อยๆ สมัยสมัยก่อนนะตอนเด็กๆอ่ะเขาฮิตแบบว่านิตยสารญี่ปุ่นใช่ปะก็คือขนตาก็คือสุดสุดยอดมากดิฉันก็คือปัดต่อไม่หยุดก็คือยาวจนนี่ทิ่มตาแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ไม่ต้องเป็นขนาดนั้นนะคะก็คือเบาๆนะคะ เบาๆพอ เติมหางทางหางก็คือแบบปัดเพิ่มนิดนึงนะคะจะได้เห็น เนี่ยค่ะก็คือสุดยอดง่ายๆนะคะแต่ว่ายังไม่จบค่ะดิฉันยังมีอ่ะเติมอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยบอกว่า <laughs> บอกว่าอย่าเติมเยอะแต่คือตัวเองก็คือเติมไปด้วยนะคะอันถัดมานะคะก็คือลิปสติกลิปสติกหายไปแล้วค่ะเจอแล้วค่ะลิปสติกนะคะลิปสติกใช้ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนกันนะคะชอบใช้อะไรที่มันแบบเป็น nude nude อ่ะ นี่นะคะลิปสติกของ โฟร์ ยู ทู สี ศูนย์ห้า นะคะ My One and Only นะคะมันจะเป็นชมพูแล้วก็แบบมีเหลือบๆส้มๆนิดนึงอ่ะอ่ะทาเลยจ้ะ ทุกคนปากแห้งห้ามทานะ <laughs> ทุกคนต้องบำรุงปากด้วยนะห้ามให้แห้งแตกนะคะ อ่ะทาจ้ะ เสร็จ เท่านี้นะคะก็ได้แบบ total look แล้วที่บอกว่าเสร็จเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราไม่เขียนคิ้ว <laughs> คิ้วเราก็คือพอมีบ้างอยู่แล้วนะคะก็คือปล่อยไว้เลยก็คือแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ คิ้วไม่เขียนเสร็จแล้วนะคะ total look ของเราวันนี้สำหรับไปงานแต่งนะคะใช้เวลาแบบง่ายๆมากประมาณสิบนาทีเสร็จแต่ว่าแต่งจริงก็คือ โอ เอ นะคะชักช้าไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จจริงๆแล้วอ่ะการแต่งหน้าก็คือง่ายมากทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้เครื่องสำอางแบบแพงจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเครื่องสำอางประมาณวัตสันเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะคะก็คือใช้ได้เหมือนกันเอาไว้ฝากไว้สำหรับทุกๆคนนะคะที่คิดว่าแบบหุ้ยแต่งหน้ายากจังไม่ยากจ้ะสิบนาทีเสร็จนะคะแบบปานะคะก็ใช้แบบแค่นี้ได้แล้วนะคะเครื่องสำอางก็ไม่ต้องแพงมากก็ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าบางอย่างก็คุ้มค่าแก่การลงทุนเช่นพาเลตตาเพราะว่าทำได้หลายอย่างหรือว่าบางคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะใช้ที่ปัดแก้มได้เลยแต่ว่าถ้าที่ปัดแก้มแบบมี glitter คือจะเลิศมากนะคะตาเราก็จะวิงวิงด้วยนะคะฝากไว้นะคะสำหรับทิปส์ของปานะคะเอาไว้มีโอกาสหน้าจะมาแนะนำใหม่ละกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง FATFAT ของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย